ไม่เหลือไอ้เหี้ย
อืม
กันนะครับ ฮะ
ฟักฟัก
โอจุง ฮึบ อ่ะ
Oh, shit.
ต้น
Jesus.
มันปุ่มจอยมีไอ้สัตว์
No, there's no bodies.
1 2 3 4 6 ก็มี
Lynn's body wasn't in the wreckage. She could still be alive.
โทษทีครับผมแปลไม่ออกผมโง่ภาษาอังกฤษ
อะไรนะ คอแซ คอแซK55
กด R3 เพื่อเปิดอันนี้โอเค
กูโดน sniper ยิงปิวเลยเว้ยอะพิวนัดเดียว กิเลนไปแบบสามโลก หน้าไอ้เหี้ย
Not happening the crash. Fuck this.
ทำไมมันเล็กจังวะ
อะไรเล็กนะฮะ
หำ
ฮ่าอะไรนะ
หำ
หามโน อ๋อหามไอ้สองฝาแฝดนั่นใช่ปะ
ไม่หำมันนั่นนะมันเจอห้อยส่องดูเนี่ย มันเล็กอะ
โอ้ ดูไปทั่วนะมึงนะ ไม่ดูของตัวเองวะ
<laughs>
ไม่ดูของใหญ่อะดูของเล็กทำไม
แล้ว ผมจะเปิด night vision เดินนะฮะทุกชนนะทุกคนล่ะ ทุกชนทุกชนล่ะชนชั้นละชนชั้นละ มาชั้นล่าบูดา ลงไปแล้ว
The town. Oh, thank God. I thought we were miles from anything.
อ๋อ 3 6คุย มึงอย่าหาใช้นะไอ้เหี้ยไวฟอร์สเนี่ยไอ้เหี้ยโคตรน่ารำคาญเลยสัตว์ มันเป็นหมอกขาวๆอ่ะ แล้วก็เป็นไฟด้วยเวลาเข้าไปใกล้ก็จะโดน damage
Please.
แล้วมันไม่ได้บังมันทำให้มองเห็นยากแล้วไม่ได้ทำให้มองเห็นยากแค่ฝั่งศัตรูนะฝั่งเราก็มองเห็นยากไอ้เหี้ย
พ่อ ของเล่นใหม่
เฮ้ยเชี่ยพ่อมึงอะ
กูอยากตบหัวคนใช้มากเลยสัส
เฮ้ย เออ
Hey. Hey, man. Oh, shit.
โอ้ shit
Oh, shit, you're... This just happened.
My dear เขียน อ่านไม่ออก
สมน้ำหน้าสมน้ำหน้าไว้ไว้ไว้ ไว้ไว้ แรกๆอะไรอะไรก็ดี พอลุงตู่โผล่มาก็ชิบหายทันที อยู่มาตั้ง6 ปีเลยฉันก็ไม่เข้าใจ อยู่มาตั้งไหนตั้ง6 ปี
Holy shit.
5 โมงอีก2 ชั่วโมงกูไปอาบน้ำนะ ทำไมทำไมเธอชอบฮีฮีทำไม
แม่ซ่อนได้ด้วยว่ะ เอ้ยซ่อนได้ด้วยว่ะเยันลู ยัดขี้แอบใต้เตียงด้วย
แฮกมึงลืมวิธีเล่นไปแล้วอ่ะ
<laughs> น่ากลัวจริง ตอนให้กูเริ่มใหม่กูยังระแวงไอ้ตัวเชี่ยนั่นมากูจะไพ่ motherfucker อยู่ดี
<laughs>
ผมละลายไอ้แค่ได้ยืนตรงนี้ก็ทำให้ผมนั้นเธอน้ำตาตาย
อะนะ
เบียร์1-1คอร์สกู
ผมละลาย
ถ้ามึงแพ้กูจะเอาพัดออกจากเครื่องมึง
ก็ฮี
<laughs>
โอ้ shit
ดอกจากนั้นคงมัน
ปิดหน้าต่างเพื่อความปลอดภัยล็อกได้ปะวะ ล็อกไม่ได้ด้วยไอ้สัส ล็อกก่อน
โอ้
ล็อกซี่ เออ ลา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  น่ากลัว
แชร์ไลฟ์มาดิแฮก
ฮะ live stream กูไลฟ์อยู่ประมาณเนี่ยฮะ ไลฟ์อยู่ไลฟ์อยู่ไลฟ์ไลฟ์อยู่ไลฟ์อยู่ เดี๋ยวผมแท็กพี่ไปนะ
อืมอะไร
เพลงเนี้ยเพลงเนี้ย
แชร์ไปแล้ว
ปิด
<laughs>
หลอกหลอน
กระตุกจิตกระชากใจ
พวกมึงเล่นเกมผีต้องเปิดเพลงนี่กันโอ้โหเหี้ยความหลอนหายหมดเลยวะ จะหมัดจะมวยจะคุยแล้วก็มาครับ
อ่ะ
โอ้ฮีมาฮีแมว
ฮีมาฮีแมว
โอ้โห volume โอ้
ดับเบิลฮิล
volume กูปรับเต็มเลยว่ะ
<laughs> กูดูไอ้แฮกเกอร์มึง เออ double หีหมา double หีแมว
เอาใครเอาลูกกูไปไหนเนี่ย
ไม่รู้อาจจะอยู่ตรงหีหมาหีแมวก็ได้
โอ้นอน ดูนอนสิ โอ้นอนนอน
XD New XD
นอน นอนเตะ
ไลสตรีมเบิงทำไมถู
โอ้ชิงช่าชิงช่าน้อยนะ เอานะครับ กูไปโคตรไก่อะตอนนั้นนี่
พี่เปีย
กูต้องมาเล่นใหม่เนี่ย save แล้ว save แล้ว
เล่นด้วยกันไหม
โอ้อี
เปีย
เหี้ยแม่มดกูรู้เลย ใช่ป่ะ
แม่มดหัดขี่ไม้กวาด
แม่มดอาจจะขี่ไม้กวาดมาไล่กูก็ได้นะเว้ยใครจะไปรู้
<laughs>
เฮ้เฮ้เฮ้ Merry Christmas กูให้เลย fuck you
เพมจะเล่นด้วยเหรอ
ก็ได้นะ
เดี๋ยวขอดูโอเสร็จนี้ก่อน
เอ้กูดูในเพจดีกว่า
อ๋อ ใช่ ใช่ใช่ใช่ เอเปกใช่
เบียร์มิ้วกูงอนในเบียร์
เฮ้ย ไปโดดเข้าไปข้างในปิด
งอน
โอ้
งอนเล่า
เบียร์ระหว่างรถไฟกับ ช้างชนกัน จะเกิดอะไรขึ้นวะ
ช่างแตก
รถไฟพังเว้ย
ทำไมวะ
เพราะกูบอกอย่างนั้น
น่าตบไฟยัดแม่ ไอ้เหี้ยเอาแต่ใจชิบหาย เอาแต่ใจเอาแต่ใจเอาแต่ใจ
โอ้ big fuck you
<laughs> Big fucking hole fucking laser sign
<laughs> โดดขึ้นไป
แล้ว fucking laser sight แปลว่าอะไรวะ
ก็ เลเซอร์หัวคุย
กูว่าละ
กูว่ากูต้อง
ประมาณนั้น
แปลแบบตรง
ตก แจ็คตุ่ม
<laughs> เกมน่ากลัวจังเลยมันมืดๆอะ
ว้า
เปิด brightness หน่อยดิ
ฮะ
เปิดเพิ่ม brightness หน่อยพี่มองไม่ค่อยเห็น
ไว้เน็ตเหรอใบ แกมมา ปรับเต็มแล้วนะ
อุ้ย อุ้ยหล่นเลยอะ โอ้
Jesus! Who?
ฮะ โอ้ชิต โอ้ชิต
God wants to be dead?
อะ
Okay.
อะไอ้นินนินนิน
ทำเหี้ยอะไร
เออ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 เฟรมคอยพี่ก่อนได้ไหม
หึ
มันตามแพ็กมาปะ
คอยพี่ก่อนได้ไหม
อะไรนะ
คอยพี่ก่อนได้ไหม
ฮะ
เฮ็ดมี่
ได้ได้ได้
อยู่ตรงนี้
ไม่ใช่พี่ติเฮ้ยเฮ้ย
อะไร
นี่
ซ่อนใต้เตียงซ่อนใต้เตียงไง
ไม่ได้เอากูล็อกไม่ได้เอากูล็อก
สักพักแม่งเอามีดจิ้มเตียง
เป็นเจสันเหรอ
แล้วมึงจะไปเปิดประตูทำไม อ่ะล็อกแล้วก็ unlock
เอ้ย นี่มาอีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยมันเห็นมันเห็นมันเห็นแล้วเห็นแล้ว
เออ
XD อ่ะแล้วก็ new แล้วก็
เดี๋ยว
XD
เดี๋ยวอีกที ตัดเอกออก อย่าปิดประตูได้โปรด โอเคเปิดไว้งี้แหละที่รัก เดี๋ยวเขาตามออกไปนะจ๊ะ
พีคแบบเรนโบว์
เด็กกูกากกูบอกอยู่
เล่นได้สิครับมาเลยไหนมาเลย
ไหนไงไหน
เออ
เด็กใต้เตียงนี่หว่าแฮกมึงอ่ะ
โอ้ ก็ดูนั่นสิ ดูนั่นสิ
ต้องไปทางนั้นน่ะ
กูต้องไป
วิ่งผ่าไปเลย
โอ้ยเหี้ยกูตั้งนานเลยสัตว์
ทีมน่าจะเต็มแล้วอะ เพราะว่านายมาขอแล้วแล้วเฟรมก็น่าจะมาอีกคน ไม่น่าจะเฟรมจะมาอีกคน
ซ่อนในถังน้ำเหรอ
<laughs> มันแอมกูล็อก มันแอมกูล็อก ไปไหนแล้ววะ ฮัลโหล
กูมองไม่เห็นอะไรเลยเว้ยขนาด จอกูปรับ FPS ด้วย FPS มันจะปรับภาพให้มันแบบ brightness สูงมาก
ฮัลโหลสลามอะเลกุมสลาม สลามอะเลกุมสลาม เดี๋ยวเพิ่มไบเน็ตให้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แป๊บนึง มันเพิ่มไงวะ ข่าวจั๊วเลยสัตว์ สว่างขึ้นป่าวะ ใช่ ดื้อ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  แอบใต้ถังแป๊บหนึ่ง โอ้ดู เดี๋ยวมึงจะเอาไอ้เวนฮะ เฮ้ยน่ากลัว
<laughs>
เรียกออกไปดิ
แล้วมากลัวตอนนี้เนี่ยนะ
เรียกออกไปเร็ว รีบเดินออกไปนั่นแหละ
มันเหลือไป
นั่นแหละ กูจะใช้คำว่าจวดให้เป็นประโยชน์เลย
เอ้ยปิดเพลงดิ
พี่เบียร์
มันเดินอ้อมหาแม่มึงอ่ะ
ครับ
เสร็จหรือยัง
ยังว่า <laughs> อย่าทำเสียงอ้อน
ทำเสียงอ้อนไหมนะ
<laughs>
ทำเสียงอ้อนทำเสียงอ้อน
อย่าทำเสียงอ้อนเดี๋ยวนี้หยุดเดี๋ยวนี้
เออ
มันเห็นเคยแอบอยู่ อัปเดตใหม่ก็เหี้ยแล้ว มันเดินวนอยู่แถวแถวนี้แถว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 ถังอ่ะ
เมื่อมึงต้องค่อยๆไปนะไม่ว่า
รีบไปดิ แม่
วิ่งไปตบหัวมันทีนึงแล้ววิ่งหนี
อย่าง คุยอะไรวิ่งใส่แม่ง oh daddy oh daddy help me help me oh daddy <laughs> oh my god my head fire the lamb speed daddy พี่ the fuck brother
อ้า แสบตา ไม่ได้มันได้แค่720 PC อะ
ใช่ แล้วเพย์ห้าได้เท่าไหร่
7 P5 ก็น่าจะ1,080แหละ
ไม่ต่อให้ปรับ720เพราะเน็ตกูกากไงไอ้สัตว์
อืมแต่ไปแฮกมันไม่ดีเลย
10 เมกเองไอ้เย็ดแม่
แล้วมึงเล่นเกมแฮกมึงรู้ป่ะถึงจะเล่นเกมออฟไลน์มันก็กินเน็ตในการดาวน์โหลด <laughs> เหมือนเดิมนะเว้ย
ก็เหมือนเดิม
มันจะโหลดช้ากว่าเดิมนะ
แม่งจะแย่งของกูไอ้เหี้ยดิ
มันกดอัดไงวะ
พี่มันมี toxic อ่ะมัน ตาที่แล้วอะผมกำลังจะบังคับโดรนอยู่อะแล้วมันต่อยผมต่อยต่อยต่อยแต่ผมตกอ่ะ
เอ๊ะ
ผมไม่รู้ไงว่ามันต่อยผม
นี่ open door and go inside
Yeah, go inside, yeah.
and then ลง stair right now I go left and the left and the right ก็บอกว่าสายแลนอยู่นี่ อยู่
เสียงแม่งอยู่ขวามือก็น่ากลัว
นี่ได้กุญแจมาแล้ว สลามสลามมาเลกุมสลาม
ภาพโคตรแตกโอ้ รับไม่ได้กูเห็นแล้วกูหงุดหงิด
เออกดให้กูเถอะไอสัตว์
กูกดไลค์นะ
เฮ้ยเขี่ยพอ ตกใจจริง
ไอ้เหี้ย
ว้าว ตกใจสุดๆเลย อืม
มึงเล่นให้ได้ซะก่อน มึงเล่นได้หรือเปล่าล่ะ
ว้าวเราเข้ามาในบ้านแล้วทุกคน
เชื่อไม่ได้เชื่อไม่ได้เชื่อไม่ได้
เกม
คิดมากอีกไม่กี่วันเองคิดมากอะ วันนี้วันที่29ใช่ปะ
กวาดไม่ออกไอ้สัตว์ไม่ต้องมาให้กูนี่
อีก11วันว่ะ
อย่าเปิดนะ
อาทิตย์ที่52น่าจะอีกประมาณ3อาทิตย์ น่าเหลือ2อาทิตย์แล้วถ้าวันจันทร์มาถึงก็เหลือ2
โดดไปตามดิเวน เจน เจน
เฮ้ยคนละเมีย
You okay?
เมียจ๋ามาแล้ว
เมียแม่งสวยนะไม่ใช่เลย
ตามเข้ามาที่รัก สไลด์ไปแล้ว ว้าว
Lynn, where are we going?
ได้เข้ามาที่รักแต่ที่รักนำมึงนี่คืออะไร
Away from here. Anywhere but here.
โอ้ยดูแผลที่รักสิน่าสงสาร มึงพากูวิ่งเหนืออีเจน หึ
วิ่งสิเจนวิ่ง
Oh, God.
What is it?
นี่ไงสัตว์ห้าว มึงเจอเขาเอา อย่างเนี้ยถามจริง
Something's wrong. Fuck!
<laughs> อะไรครับ ครับ ทำไม อ่ะ
I have to stop. I need...
อะไรออกไปวะ
โอเคครับว่ามันอย่างครับ
Jesus Christ, Lynn!
ก็ว่าอยู่ คือแม่นยังถามก็ถาม
What's happening here?
มัน
Thought we were all dead.
เอ อ
ช่างมันเถอะ
I'm here. We're gonna get out of here, okay?
ตึก
God.
What did they do to you?
I can't talk about it.
โอ้ I can't talk about it
Please don't ask me.
อะไร
Coming.
แล้วผู้หญิงก็บอกว่าฉันคิดว่าทุกคนตายแล้วอ่ะผู้ชายบอก ไม่เป็นไรฉันยังมีชีวิตอยู่นี่ฉันอยู่กับเธอเราจะออกไปที่จากที่ด้วยกัน โอ้โหเหี้ย stream อะไร
I don't know.
ก็ป้าแต่กูบอก
แฮอย่าทำอย่างนั้น มึงอย่าสั่นกล้องกูมองไม่ออก
<laughs>
Please, Blake, I just want to get out of here.
ดีครับ
เหมือนกูดู
I can't.
มันขึ้นว่า 720p แต่เหมือนกูดู360เลย
Let's just get away from this place. Please.
สภาพนิ่งอ่ะ
Stay back!
เออนี่เปิดในชั่นพอเห็นง่ายอยู่
Swear to fucking Christ,
ไม่แต่ภาพนิ่งอ่ะมันชัดนะ
แต่มันเปลืองแบตนะครับ
loses their eyes.
เว้ยแต่พอเดินภาพมันจะแตก
เออภาพนิ่ง
God, no!
God.
No! God wants the child.
God wants the child.
เจนนี่ กูแม่มึงชื่อลินหรอกกูตั้งชื่อมึงเจนนี่เลย
มันชื่อลิน
ช่างแม่งลินคือชื่อเจนนี่
เอเทน
I've watched my father fuck your god to death.
แล้วกล้องมึงหายไปไหนวะเนี่ย
Hush.
กูนั่งดูพ่อกูเย็ดพระเจ้าจนตาย <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งพูดเมื่อกี้
I want to share my love with the Father.
โคตรน่ากลัวไอ้เหี้ย
น่ากลัว สุดๆดูดิเขาเล่นเกมผี
God doesn't love you.
อยู่เขาเล่นเกมผีอยู่เขาเล่นเกมผีอยู่
Not like I
ไม่รู้อะ
Yes, my love.
เออเออมันเลียมึงแฮกเออ
We
เออโคโรนาโคโรนาเออ
อิว ยูเก้ดูดอิว ตอบ
skin ไง skin ฟรี
สติ๊ก สติ๊ก
อุ้ยมันต่อยมึงแฮก อุ้ย
อยากอยู่ในเกมแล้วกูต่อยคืนอะไรเงี้ยโอ้ชิตเจนี่โอ้ชิตเจนี่
เออ เอามันต่อยมึงแล้วมันหนีแฮกมันหนี
ไอ้เหี้ยมันขนาดนี้เลยวะ โอ้ชิตตอนนี้ฉันลอย ฉันเห็นดาวบนท้องฟ้าเต็มไปหมดเลย
They called Lynn.
โอ้หายแล้วนี่หว่าสัตว์
It's not just a cult.
หมัดแม่งหนักไอ้เหี้ย
นั่นน่ะสิ
Two sides. Christians and something else.
หรือมึงอ่อนแอกูไม่รู้นะ
พีกแบบเรนโบว์
เฮ้ยแฮกเล่นน้ำแฮก
เฮ้ย
ระวังปิงเกาะขานะ
มันขึ้นน้ำไงอ่ะมันขึ้นมาน้ำไงอ่ะ เฮ้ามันขึ้นมาน้ำไง
สี่เหลี่ยมเปล่า น้ำตาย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 มันนะ
น่ากลัว แน่กวาดไฟฉายมาหากูเนี่ย แน่ เล่นเล่นนะมึงอ่ะเล่น
stealth ว่า stealth ได้แต่แม่งยาก
เล่นเล่นนะมึงอ่ะ แน่กดดมน้ำอีกอะ
Take down take down Open the window go in the window
กูบอกเลยเฮีย easy เว้ย ครับว่า
ต้นเติร์กเต็ง
easy เติร์กบอกไม่อยากเข้า
อ้าขาวอ้อเสียบตาโอ้ my god what the fuck
Hell?
เอามาโรงเรียนเลยทีเดียวเชียว
กูยิงวิงแมนไม่โดนเลยไอ้เหี้ย
My arm, my light. Music class.
แม่งมีทั้งสองภาคเลยนะทั้งภาคหนึ่งภาคสองเฮียโรงเรียนนะ
อะไร
เฟรม
I'm sorry I have to do this.
ครับ
ของแฮกภาค หนึ่งหรือภาคสองวะของแฮกอะ
You should have loved me.
ภาค สอง
You should have helped me.
ภาคสองอ๋อเออ
Jesus, forgive me. I don't know what to do.
กูนึกว่าภาคหนึ่ง
I'm so, so sorry.
อ๋อภาคหนึ่งมันเป็นโรงพยาบาลกูลืม
เด็กเชี่ย
I remember this.
I'm sorry I have to do this. You should have loved me. You should have helped me. Jesus forgive me. I don't know what to do. I'm so so sorry. <laughs>
อ่านได้ขี้เกียจมากไอ้เหี้ย
When we were
โอ้
แล้วไนท์จะคุยกับพี่ยังไงเนี่ย
fourth grade.
เปิดสีดอก
แค่ ไอ้แค่ควงสองไว้
ไหนครับ
วิ่งบวกแม่งควยเลยสัตว์ควยเลยวิ่งบวกแม่งเลย
ผมเหรอ ไป ไปใน
สไลด์
แชทนี้ดิ
แฮก
นี่สไลด์
ไล่ ทางแฮก
ไอ้เหี้ยตะคุบกบ
ไล่
เกม
ไอ้สัตว์
กูภาค
The outsider.
You're him Abby
ดึกดึก ดึกดึกเย็นเย็นเช้าเช้าๆอ่ะ
Killed you, didn't they?
Should kill you this way.
No.
No, not yet. No, not yet me.
Not yet.
Okay, not yet me.
Well, they'll do it if they find you out here.
I have a dick.
เย็ดนี่เย็ดนี่
No, no, no pussy อ่ะ โอเค
เย็ด
Who are you?
นี่
But I mean, are you one of them?
มึงลืม แว่นเห รอ
What side are you on?
Ain't I trying to kill you?
สมองอ้ายรับความจริง
I've been.
me โอเค not yet me.
Well, they'll do it if they find you out here.
I have a dick.
เย็ด นี่เย็ดนี่
No, no pussy อ่ะ โอเค
เย็ด
Who are you?
นี่
But I mean, are you one of them?
มึงลืม แว่นเห รอ
What side are you on?
Ain't I trying to kill you?
สมองอ้ายรับความจริงบ่ได้
I've been seen too much to keep the faith.
But you're not one of those other ones. The heretics.
Didn't say stupid my wife got skull.
สลามอะ เลกุม
Had to get cast out.
Didn't complain with nothing.
ชิชิ ชิชิฟ้าเหรอมา
Pressed himself on my Annalie. And she not but 15.
ตอนแคมปิ้งนะครับ I'm sorry.
He said my grandson, baby he put in her, was my the Antichrist, and I had to slit her belly and kill the child.
ชิชิฟาโลมา
I gave her a chance to run. Spun them idiots some stories. I've been gifted with talk my whole life. You probably noticed.
Jane Doe.
Sorry?
Your daughter. She was 8 months pregnant. Blonde hair, cut like a boy's.
Yeah. Well, what do you know? You seen her?
โอ้ย
It's why we came here.
Is she all right? Please. Please,
PS5 ไม่มี GPU ทำไมมันยังเล่น120 เฟรมได้วะ
just tell me she's okay. She's Oh, thank God.
มันทำยังไงวะ
Oh, thank God.
ไม่น่าเชื่อ
And God bless you. Come on. Get you inside.
Ah!
Oh, hey there.